เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเป็นกองหน้าที่ดีนะครับ เป็นยังไง เล่นยังไงให้เก่ง เล่นยังไงให้โหดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ อ่า mindset อันแรกเลยครับ โอเค อ่า mindset ของกองหน้าเนี่ย ที่เราควรมีอันดับแรกเลยครับ ก็คือ mindset การพาบอลนะ การพาบอลเนี่ย มีอยู่สองวิธีด้วยกัน อ่า อันดับแรกนะครับ คือการพาบอลขึ้นไปด้วยตัวเองนะ เราพาไปได้ในการที่เราอยู่จุดจุดหนึ่ง เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เราส่งบอลไปให้เพื่อน ประมาณนี้ครับ อ่านะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือการให้เพื่อนพาบอลมาให้เรานะครับ เรามารอจบสกอร์ข้างหน้าเลย อ่าอย่างนี้ ปึ๊บ เราก็ขึ้นไปจบสกอร์ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เรื่อง เรื่อง mindset ของกองหน้าเนี่ย กองหน้านะครับ คือตำแหน่งที่คอยจบสกอร์ให้เพื่อนนะครับ คือตำแหน่งที่คอยยิงประตูให้เพื่อน ทำไงก็ได้ เรายิงเราต้องเป็นสกอร์ อย่างเช่นนะเราเลี้ยงบอลขึ้นมาปุ๊บ อ่าระหว่างที่เราเลี้ยง อ่า เราโดนชนประมาณนี้ครับ มันจะทำให้ อ่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เสีย skill แล้วเราต้องรีบเล่น playbook ขึ้นมาให้ได้ เราต้องรีบเล่น playbook ขึ้นมาใหม่ให้ได้นะครับ อ่า อย่างเช่นผมโดนชนไปแล้ว อ่า โดนชน ชนดิ อ่า โดนชนปุ๊บ เนี่ย ทีมเราต้องทำไงก็ได้เพื่อให้ได้บอลกลับมา ระหว่างที่ไอ้ศัตรูเนี่ยไม่มี skill เราจะได้เล่นได้ง่ายครับ คอยส่งบอลต่อบอลกับเพื่อนประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือการ fake shot ของกองหน้านะครับ ไม่ต้อง fake เยอะนะครับ เรา fake แต่พอดีครับ การจบสกอร์เนี่ย เรา fake แต่พอดี การ fake shot กับการจ่ายบอลเนี่ย อันนี้กองหน้าก็ควรมีนะครับ เมื่อกี้เรา fake shot ให้ดูไปแล้ว เดี๋ยวเราจะจ่ายบอลให้ดูนะครับ จ่ายบอลเนี่ยมีอยู่สองแบบหลักๆเลย คือการใช้คลิกขวา ใช้เนี่ยใช้จ่ายคลิกขวาแบบนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งคลิกซ้าย เป็นการจ่ายบอล spot ไปเพื่อนนะครับ ถ้าเราอยู่ระยะประมาณนี้ในแข่งครับ เราจ่ายแบบนี้ เราจ่ายคลิกซ้ายขึ้นไปให้เพื่อน แต่ถ้าอยู่ใน Public เนี่ย เราก็สามารถกระโดดคลิกขวาไปได้เลย อ่ะ โดดคลิกขวา เราไม่โดนตัดแน่นอน เพราะมันค่อนข้างแรงและแม่น
แล้วก็การจ่ายบอลนะครับ ถ้าเป็นลูกคลิกขวานะ อ่า เรากับเพื่อนต้องสังเกตกัน อันนี้อาจจะต้องฝึกนะครับ เพื่อนต้องวิ่งตลอดเวลาพร้อมเรา บอลมันจะไม่มั่วนะครับ ถ้าใครคนหนึงหยุด อ่า เดี๋ยวลองสาธิตการหยุดให้ดู วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา แล้วจ่ายนะ แล้วเดี๋ยวผมหยุด แบบหยุดหรือเดินถอยหลังนะครับ <coughs> อ่ะ จ่ายที่ขวานะ เดี๋ยวผมหยุดเดินถอยหลังนะ
อ่ะ ก็คือการการที่เราแบบการที่เราเห็นเพื่อนยืนอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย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 เพื่อนเนี่ยไม่ไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ย
ก็คือลูกลูกมันอ่ะจะไปดักหน้าเราช่วงหนึ่งเพราะว่าเราวิ่งขึ้นเราวิ่งขึ้นไปใช่ปะลูกอ่ะมันจะไม่ส่งล็อกตัวเขาล็อกตัวมาอยู่ที่เดิมตรงที่เราเพิ่งวิ่งผ่านไปเว้ย มันจะส่งกลับขึ้นหน้าไปอีกทีครับ
ใช่ แต่ถ้าเราอยู่หน้าหน้าอย่างเงี้ยแล้วไม่มีที่ให้จ่ายแล้วจริงๆเรายืนนิ่งยืนเฉยๆอ่ะยืนเฉยๆแล้วก็ส่งมาอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับต่อไปก็คือสไตล์ครับการที่เราใช้สไตล์ในการจบสกอร์ครับก็คือ ไอตัวที่เราเลือกมาเล่นตำแหน่งกองหน้าเนี่ยควรเป็นตัวที่มี skill ในการยิงอย่างเช่นนางิคุริกามิ หรือไคเซอร์หรือลินที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ครับเราควรใช้ตัวพวกนี้ในการจบสกอร์ครับเพราะตัวพวกนี้เนี่ย มันมี skill ยิงเนี่ยอย่างเช่นนางิก็มี shoot เนี่ย มันสามารถทำให้เราเล่นตำแหน่งนี้ได้ง่ายขึ้นครับ ไอสไตล์ที่ไม่ควรเอามาพวกฮิโยริพวกไอคุอะไรเนี้ยเอามาเล่นกองหน้าอย่างแบบแบบนี้นะครับไม่ควรทำนะครับมันไม่ดี อ่าแล้วก็ส่วนเรื่องโฟเนี่ย ควรเป็นโฟที่ยิงแรงครับอ่ะเดี๋ยวผม ไป ให้ดูนะครับ อ่าเรื่องโฟเนี่ยโฟที่ผมแนะนำเลยก็มีอยู่สามโฟครับคือโฟ World Class นะอันอันแรกเลยก็คือที่เพิ่งเข้ามาใหม่ Destructive Impulse นะครับ ต่อมาเลยก็คือ โฟ Emperor อันนี้คือยิงแรงเหมือนกัน ส่วนของ Mythic เนี่ยจะเป็นของ Dribbbler นะครับที่ควรใช้ไอสเด็กห้ามใช้อย่าอย่าใช้เด็ดขาดนะถ้าได้กองหน้า อ่าไอโฟ บี ซี สไตล์ก็ถ้าใครไม่มีจริงก็ใช้ไปครับแต่ก็จะเล่นยากอยู่ดี Awaken Genius ก็ใช้ได้แต่ไม่แนะนำ Soul Harvester เนี่ยอันนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่า
ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
เออไม่ควรไม่ควรเอามาใช้ดีกว่า อ่ะส่วน โฟ Legendary มี Epic Rare ถ้าเราไม่มีจริงเราก็เลือกใช้เนี่ยอ่ะอย่าง Rare เราก็ไม่มีจริงเราเลือกใช้ Puzzle Epic ก็เลือกใช้ถ้าไม่มีจริงนะเราเอา Genius มาใช้ให้ทีมดีกว่า Legendary Demon Wing อันนี้ก็โอเค Chameleon โอเค ไอสองโฟนี้ส่วนโฟแท็บใช้กับนางิ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตัวอย่างการส่งบอลการจบสกอร์นะครับ อ่าเราเคลียร์บอลมาปุ๊บ อ่าเคลียร์มาเคลียร์สักสองสามทีครับจ่ายบอลให้เพื่อน อ่าแล้วเราหาช่อง ได้ช่องปุ๊บเราขึ้น อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ที่เหลือก็แล้วแต่สไตล์ play แต่ละคนนะครับว่าเราจะเล่นยังไงเราจะดำเนินเกมยังไงนะเมื่อถึงเมื่อบอลถึงตรงเนี้ยเมื่อบอลถึงในขอบขอบเขตโทษแล้วเนี่ย เราจะดำเนินเกมยังไงก็แล้วแต่การเล่นของเราแล้วครับอยู่ที่สไตล์ของเรานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ